สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ ชมบรรยากาศค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยว บุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ จาก บ้านฮักเก๋สุพัตตาค่ะบ้านฮักเก๋สุพัตตานะคะ บ้านฮักเก๋สุพัตตามาแล้วค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับของ
แม่น้องเกลือแน่
ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
แม่น้องเกลือแน่บุ๋ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับที่น้องฟุกกับนิกกี้สั่งมากครับพี่น้อง รับประกันความอร่อยแน่นอน ถ้าไม่อร่อย บอกได้เลยว่าถ้าไม่อร่อยไม่มีรอบสองแน่นอนสำหรับทีมงานเพชรลำเพลินค่ะ ความสะอาดความอร่อยนะครับพี่น้อง
แต่ว่าลมแห้งแห้ง
อ่ะเอาลูกเอาพี่น้องเป็นไงพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันนำทีมโดยพอพญาโยเป็นผู้ขึ้นท้ายรถค่ะพี่น้องค่ะ นำทีมโดยพ่อพญาโยแม่ขนส่งนะคะ ซึ่ง ในการ มื้อนี้จาก FC บ้านฮักเกียรติสุภัตตานะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะมื้อนี้อู้ยกระเป๋าก็ตาฮักแท้
ไหวกันทีพี่กุ้ง
กระเป๋าตาฮักเดี๋ยวค่ะพี่กุ้งเดี๋ยวไปเฮ็ดค่ะ
ไม่คอนวอยหญิงเรา
เดี๋ยวจะไปเฮ็ด ครับพี่น้อง
อ๋อหนูสิให้ดอก อันนี้ยาอมมาแจกน้ำโอ้ยว่าบ่ได้ดิ
นะครับพี่น้อง ชมความ ชมครับพี่น้อง
นั่น
นะเรากำลังเตรียมความพร้อม
โอ้เอามาแจกเขาเจ้านั่นล่ะ
เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อ
แม่ก็เมา
สิตั้งเขาจะได้กินจากไหนครับ จะบาทลูก
ซื้อถุงยางมาให้แม่กบพี่น้อง
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุยกันเนาะ โอเคเดี๋ยวคุยกัน
โอ้เอายาอมมาให้เพิ่นแน่
ลูกไส้ซื้อ ถุงยางมาฝากอยู่แล้วค่ะ ครับพี่น้องเตรียมความพร้อมนะคะ จากบ้านฮักเก๋สุภัตตา นะคะ FC บ้านฮักเก๋สุภัตตาค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เคยมาแล้วรอบนั้นเป็น พระเอ
รอบนั้นเป็นของพระเอกฟุก
กฟุกกับพระเอกนิกกี้เป็นผู้แนะนำมาถ้าไม่อร่อยไม่สะอาดจริงๆ
กับนิกกี้ ผักเพิ่นก็ปลูกเอง
บ่มีรอบสองค่ะพี่น้อง นะคะ ผักปลูกเอง
เนี่ยให้มันห่อซ้ำคนเดียว
ผักปลูกเองนะครับผักปลอดสารด้วย พี่น้องบ่ต้องสังเกตว่าสิสะอาดบ่สะอาดพี่น้องสังเกตว่า
สุด
สุดโลดพี่น้องสังเกตสุด
เนี่ยค่ะ อนามัยจัดมา
อนามัยจัดได้พี่น้อง
อนามัยจัดว่าเป็นคุณหมอเนาะ
พี่กุ้งอนามัยจัด
ตอนนี้เรายังไม่กินข้าวนะคะพร้อมอ่างท้องว่าจะกินเพราะว่ารอบนั้น
ว่างั้น ว่า
บ่ได้กิน
สิกินหยังก็ว่างั้นบอกว่าหาข้าวสู่ข้อยกินแหน่
เออว่าสิตำบักหุ่ง
หน้าเจ้าคือเป็นแปลก
เป็นแปลกๆไหนเอาอันนี้
เขียนหน้ารถแล่นมาเซากินข้าวแล้ว
อันนี้
วางสั่น
พี่น้องค่ะ
ก็สิบ่เอาเมียดอกเด้อนี่
ๆมันบ่คุ้นไหม
อันใดค่ะ
บ่ลืองหน้าไหม
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เฮ้อขอยบ่ลืองหน้าหน้า
นี่ครับพี่น้อง
มันอ้วนบ่
เจ้าไปเฮ็ดอิหยังมาบ่
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ผ้าเช็ดโต๊ะเฮาเด้
เป็นครั้งที่สองนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ที่มา หาทีมงานเพชรลำเพลินนะคะพี่น้อง ย่างใกล้บ่ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวดังสิบาด ดังสิบาดหน้าแม่กบค่ะ คักแท้ๆเด้พี่น้องบ่ได้กัดเด้แต่ว่ารู้สึกว่าดังแหลมเลยสิตอดปวดอยู่เด้ลูกชายข้อย
อืม
<laughs> ตอดปวดบ่ลูก
บ่เป็นบ่ค่อยเว้าให้คนช่วงนี้เพราะว่าเจ็บดัง ให้มันเซาซะก่อนเดี๋ยวสิ
<laughs> เจอกัน
คายพิษอีกคือเก่าเดี๋ยวเจอ
เจอกัน สะสมไว้หลายแล้ว
หลายหลายแล้ว
<laughs> พี่น้อง
อันเซียว
พี่กบนี่แม่
ตะ อันนี้แง่ดังบ่
บอ
บ่
เว้าดูดูหาข้อแห้ง
พี่น้องค่ะ
ไม่ใช่เอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันมาให้เราโหลดบ่ต้องให้เราอมดอก
บางเมียนมาเต่าพี่น้อง
อันนี้เขาให้เอาบ่ให้เขาให้เอาอะคนละอัน
เอาสองคน มีเฟชชี่แมนเฟนแมนบ่อ่านวางสันบ่
เฟชเมลเฟชเมลเฟชเมล
เฟชชี่เมลนะคะแถมมาด้วยเฟชชี่เมลค่ะ เฟชชี่เมลนะคะเดี๋ยว
โอ้เฮ็ดดีบ่แถมฮอดอันนี้
แถมหอดเฟชชี่เมลแล้วก็ได้ข่าวว่ามื้อนี้สิมีการสมอกจมูกแม่กบนำค่ะ
มาลูก
ถามแล้วพี่กุ้งถามแล้วว่าข่อยสิสมอกจมูกให้เจ้าได้แม่กบว่าซั่น
มามา
ค่ะ ฉากสุดท้ายเลยพะนะเพิ่นเอิ้นแล้วว่าหั่นข่อยอยู่เฮา
ข้อยบ่ได้ข้อยด่าเขาแล้วข้อยหนีเดะ
เอาก็สิได้รวมฉากอยู่แม่นติเมียข่อยก็หนีนำเจ้าตัว
ร่วม อ้าวบ่แม่น
เออบ่เป็นหยังดอกข่อยขึ้นไปต่อยเอาบ่ฟุบๆเอาโลด
มี
แต่บางครั้งเว้าสามคำหนึ่งแล้วก็ยังว่าให้เฮาลงมาโลด
ใจแน่น่ะแม่ที่อยู่อัน
บ่ทวนให้เราจักหน่อย
บ่ บ่ให้หมูทวนจังนี้ ครับพี่น้อง เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการตั้งน้ำร้อนนะคะ
บักเจมปลาหมึกย่างนี่แม่
ต้อง บ่สะออนอย่างนี้พี่น้องสะออนผักพี่น้องสะออนผักค่ะ
บ่ใส่จับตอนนี้ใส่จำหน้าบ่ได้ครับแต่ก็เลยบอกบ่ถูกครับ
สะออนผักพี่น้องเป็นผักปลอดสาร
นี่แตงกวาเหนียว
นะคะ
เออนั่นล่ะรุ่นนี้ล่ะ
นะคะ เป็นผักปลอดสารผักปลูกเองค่ะเป็นผักสลัดกับผักโหระพา สลัดกับโหระพาปลูกเองนะคะปลูกเองไม่ได้ซื้อนะคะปลูกเองนะคะปลอดสารแน่นอน พี่น้องในนี่ก็สิเป็นเครื่องปรุงเป็นกะปิเป็น ถั่วเป็นหยังค่ะพี่น้อง นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจพี่น้องอยากเฮ็ดโรงทานเด้ออยากเฮ็ดโรงทานอยากเฮ็ด ไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเราสามารถติดต่อได้ครับพี่น้อง สามารถติดต่อทาง เก๋สุภัตตาก็ได้หรือว่าสิติดต่อทาง พระเอกฟุกพระเอกนิกกี้ก็ได้หรือสิติดต่อผ่านมาทางแม่กบก็ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อยู่ในเขตร้อยเอ็ดเด้อค่ะในเขตร้อยเอ็ดอำเภอเมืองเรานี่ค่ะ นะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกก็เฮ็ดให้ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องแบบระบุมาว่าสิเอาเนื้อหรือสิเอาหมูแต่ว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกระเป๋าสวยๆเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ได้แม่กบได้กระเป๋าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยห้อยศอกไปตลาดมื้อนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง มักตัวของฟรีมักคือหยังนี่ คันลองว่าข่อยซื้อเบิ่งเป็นหยังข่อยบ่ย่างกายรวดๆๆ
ผมบ่ไก่เล่นวะ
<laughs> บ่ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง
ทำทาถามราคาแล้วก็ไป
คำถามถามราคาโอ้เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวกลับขึ้นมาใหม่ก็สิว่าจั่งซี้เดะ
ยังรอกันนะจ๊ะ
จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งหั้นก่อนเด้อค่ะสิขึ้นมาใหม่สิว่าจั่งซี้ล่ะซุปตาร์ข้อย
ขอบคุณนะจ้า
เรารับรองความสะอาดแน่นอนค่ะบ่สะอาดรับรองว่าบ่ได้มารอบสองพี่น้อง คันบ่แซ่บ
อันชุดอนามัยมาเลย
บ่สะอาดบ่ได้มารอบสองสังเกตความสะอาดเลยพี่น้องใส่ชุดอนามัยมาเลย นะคะ
ตั้งหม้อทางไหนครับ
สวัสดีค่ะ โพดโพไกลๆแต่สิเป็นปอบแล้วยังว่าฟิล์มใกล้แต่สิเป็นปอบแล้วเกสุภตากินถึงฮานอยกินถึงลาว
พลาดแต้มเดียวเมื่อวานนี่
ไอ้
ซื้อ81ออก71
ว่าน่ะ เออใกล้แต่สิเป็นปอบแล้วสุภตาเอ้ย
เจาะมันใกล้กันแม่พี่กุ้งวันนี้ซื้อ 83ออก93
เออ เออก็มื้อนั้นก็ยังออก83เนี่ยนาง38นั่นเด้ก็ยังได้อยู่เด้
บ่มันออก93มื้อนี้แหมเมื่อวาน
เด้ อันบักลาบักลาเอาใส่กระเป๋านี่ให้แม่ลูกเอาไปไว้ให้แม่นำกระตาหมากแม่ตัวลูก นี่เด้พี่กุ้งให้ว่างั้นนี่เด้นี่เอ้ยพาไปตลาดบ่อายไผเด้แม่ยายกบก็สิใส่ชุดสีชมพูนี่ล่ะค่ะ <laughs> ไปตลาด
แม่เล่าคักๆ
เออไปย่างโลตัสย่างแมคโครค่ะพี่น้อง เรากำลังจะทำการ ติดตั้งแก๊สนะคะติดตั้งแก๊ส ก็คือ หม้อเดือดหม้อร้อนเราก็กินได้เลยค่ะบัดนี้ เราก็จะรับประทานได้เลยนะคะ
กินได้เพราะว่าแม่ต้มมาแล้ว
แม่คือปรุงมาแล้วเรียบร้อยเรารอแต่ความร้อนอย่างเดียวค่ะ เรารอแต่ความร้อนอย่างเดียว นะคะก็จะติดแก๊สขึ้นแล้วเรารอแต่ความร้อนก็ถือว่าทานได้ลูกๆแดนเซอร์เข้ามาก็คือกินได้เลยค่ะ นะครับพี่น้อง เป็นถ้วยนะคะเป็นถ้วยกระดาษไม่ใช่ถ้วยโฟมนะคะเป็นถ้วยกระดาษ เป็นถ้วยกระดาษค่ะ เสียงแก๊สวือๆขึ้นแล้วพี่น้อง แก๊สวือๆขึ้นแล้วค่ะ แก๊สวือๆขึ้นแล้ว
น้องชายกระโดดเจ้าพี่โกบนี่
จ๊ะ
มาเฮ็ดซอยกันนี่
เพิ่นสิอยากใกล้แม่กบบ่ ตั้งแต่แม่กบมาใกล้แล้วก็สิเอาปืนยิงแก๊สยิงไปแฮงแล้วมันสิทะลุใส่เลยเดะนี่
แม่นหมอนมานี่แม่
มันกับบ่แม่นของมันแม่อยู่ของแม่เซามา
มันตั้งได้บ่คะตั้งได้บ่
แม่นหมอกลม
พี่โยตั้งเหมือนกันน่ะเฒ่า บ่แม่นเดะค่ะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เอาเนี่ย เอาเหล็ก
มันสิหมิ่นโพดมันสิบุบวิบเดะ
อันนี้ เอา กระดาษลังแม่ไป แบ่งๆเนี่ยมาพับ
นะครับพี่น้องคะ
มันก็ใหม่แล้วก็เอากระดาษ
เอาเหล็กเอาแม่นั่นก้อนอิฐแม่นั่น
กำลังอยู่การตั้ง กำลังตั้งจัดเตรียมค่ะพี่น้องบรรยากาศอีกส่วนก็คือยังซ้อมอยู่ ก็ซ้อมตอนนี้ถึงฉากสุดท้ายของการซ้อมแล้วค่ะ
เมื่อวานไปซุ่มอัน
ไปซุ่มหยังนำเขา
กล่องสุ่มแหม
กล่องสุ่มอะน่ะ
ฉันก็ได้แหวน
ติ อ้าวเจ้าคือบ่ไปกล่องสุ่มนำปุกลุก
ได้แหวนทอง
กองซุ่มน้ำอีหยัง
<laughs> เอ
อัน สุ่มกาแฟแหม
ติ โอ๊ยมาเลือดแถบกล่องสุ่มก็ได้พี่น้องช่วงนี้
แต่เสือสีขาวตก
เออก็ยังมีแต่เสีย
ปืนบ่ตก
เพิ่นกำลังดวงขึ้นพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวต่างประเทศก็หมาน
ดวงกำลังมา
คนผู้งามเนาะเฮ็ดจังไดก็ได้
ไปเที่ยวต่างประเทศก็หมาน
ดวงกำลังมา
แล้วถือเลข
ไปเที่ยวต่างประเทศก็หมานพี่น้องไปลาวก็หมานไปประเทศฮานอยก็หมาน <laughs>
แล้วไปซื้องัวอยู่ลาว
ว่าแม่น
เพิ่นว่า
แล้วก็ได้
มื้อนี้ว่าสิถามว่าสิซื้อตัวใดอยู่ดี
เออสิไปเที่ยวประเทศฮานอยนำเขา <laughs> พี่กุ้งว่าสิไปเที่ยวประเทศฮานอยนำหมู่ เห็นซุปเปอร์ตาร์โพสต์ไปเที่ยวประเทศฮานอยหมาน <laughs> อืม นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ FC บ้านฮักเก๋สุภัตตานะคะ วันนี้มีบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงน้องๆลูกๆทีมงานเพชรลำเพลินค่ะนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณเก๋สุภัตตาด้วยนะคะ ผู้ บริหารนะคะ ผู้ประสานงานนะคะเก๋สุภัตตาเสียงใส
ตอนแรกเราสิเลี้ยงหมูกระทะ กันแล้วโอ๊ยมันบ่หมดบุคู่กันเขียวกันดอก
โอ้ที่แรกสิเลี้ยงหมูกระทะว่าซั่นพี่น้องเก๋สุภัตตาเลยบอกว่าเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวง่ายกว่าว่าซั่นค่ะ
น้ำ
นะ
อันนี้
แม่นๆค่ะ ขอบคุณมากๆน้องเก๋สุภัตตานะคะ เป็นผู้ประสานงาน อีกทางหนึ่งแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักนะคะ บ้านฮักเก๋สุภัตตาค่ะ FC น้องสุภัตตานะคะน้องเก๋สุภัตตาค่ะ ขอบคุณนะคะ
เก็บก่อนของเรา
แต่ความฮักความเมตตาสงสารลูกหลานทีมงานเพชรลำเพลินค่ะ สิได้กิน หลังจากเขาซ้อมแล้ว
บ่ขึ้นไปเลยเนี่ย ใช่จนจบคลิปเหรอ
หลังจากเขากินเขาซ้อมแล้วค่ะป้ายบ่ทันได้ขึ้นอยู่เด้พี่น้อง ป้ายจนสิจบคลิปแล้วเพิ่นอยากเห็นป้ายพะนะไอ้โยมาถือป้ายเพิ่นเนี่ยเอาถือป้ายถือป้ายยางคือนางงามนี่แหมเฒ่าคือเขาตีมวยนี่แหม เออ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งไข่อึ้งเลืองอยู่ก็อยากออกป้ายเพิ่นแหม นี่ค่ะ นี่ครับพี่น้องบ้านฮัก นางเอก เก๋สุภัตตาเสียงใสหมอรำเพชรลำเพลินปิวเวินเวินอยู่สูอะไรไหมเฒ่า
ไงอะ
นี่ครับพี่น้อง นะคะ บ้านฮักเก๋สุภัตตาเสียงใสขอบคุณพี่อีทจาก USA ค่ะนะคะ
อ่ะคือใส่ข่อยคักแท้
เอากระเจียกินน้ำอยู่นี่แหละพอ
ใส่พอพญาแท้
เออ ขอบคุณนะก็ขอบคุณพี่อีทนะคะ จาก USA นะคะ ปีใหม่นี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสิ่งใดบ่ดีให้กลับไปนำปีเก่าเด้อพี่อีทเด้อเอาสิ่งดีๆเข้ามาปีใหม่ค่ะร่ำๆรวยๆรวยแล้วรวยอีกค่ะนะคะรวยแล้วรวยอีกค่ะ ขอพญาโยนะคะ ให้ถือป้ายบ่ได้ไปไสเด้ ถือป้ายจนกว่าก๋วยเตี๋ยวสิเบิดว่าคั่นเถาะ
เอาสั่นเลย
เอาจังซั่นแหล้ว <laughs> เอาอีกแล้วผัวกูเป่าไปเล็ดไปเล็ดอีกแล้ว <laughs>
น่าละเวียก
นี่แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเออไอ้โยเจ้าก็บ่ไปถืออยู่พุ่นตาโดนๆเฒ่า
เออให้หมูกินอิ่มแล้วเจ้าจังมากิน
เออหมู่อิ่มแล้วเจ้าก็จังมากินข้อยสิบอกเพิ่นจงไว้ท่าดอก เออทำงานให้มันคุ้มราคา <laughs> นะคะจาก
จะได้เฮาก็เอา
เหลือแค่กระดูกมัน
เสาดิแม่เอามา
พี่อีทนะคะพี่อีท USA นะคะ FC บ้านฮักเกียรติสุภัตตาค่ะนะคะ น้องเกสุภัตตาเป็นผู้ประสานงานต่อนะคะ
เอาไหนนี่
ขอบคุณน้องเก๋ก็ยืนย้อนจนกว่าก็เสียแล้วพุ่นแล้ว
อีกจังนาทีติ
<laughs> โวยวายแล้วพี่น้องพระเอกปปัญญาโวยวายแล้วพี่น้องอ่ะ
ใหญ่พวกตัวเนี้ย
ครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่กบสิมาเบิ่งตอน นางเอกเขากินคำใหญ่ๆค่ะสิพามาเบิ่งตอนกินคำใหญ่ๆพี่น้องว่าแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวแม่กบสิพามาเบิ่ง แต่ละคนว่าแซ่บบ่แซ่บผู้ใดว่าบ่แซ่บแม่กบก็สิ บ่ให้กินอีกค่ะ <laughs> บ่ได้บังคับพี่น้องอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะคะเนาะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพี่อีท USA นะคะ